จับพิรุธทหารเขมรเพิ่มกำลังพลขนอาวุธเสริมหน้า สถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างน่าเป็นห่วง เมื่อกองทัพไทยตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติจากฝั่งกัมพูชา ทั้งการเสริมกำลังพลและอาวุธหนัก ไปจนถึงการปลุกระดมชาตินิยม ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าจับตามองอย่างยิ่งว่ากัมพูชากำลังเตรียมพร้อมสำหรับอะไรบางอย่างหรือไม่ การเสริมกำลังและปลุกระดมชาตินิยม สัญญาณอันตรายที่ชัดเจน จากภาพที่ทหารกัมพูชาโพสต์เองในโซเชียลมีเดีย แสดงให้เห็นถึงการบรรจุกระสุนใส่สายพานสำหรับปืนกลหนัก และการเตรียมพร้อมยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ เช่น BM-21 ซึ่งเป็นอาวุธหนักที่เคยใช้โจมตีพื้นที่ของไทยมาแล้ว การเคลื่อนไหวเหล่านี้ขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของกัมพูชาที่ว่าเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ที่มีภาพนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตพร้อมข้อความปลุกระดมความรักชาติ ซึ่งสื่อให้เห็นถึงความพยายามในการสร้างกระแสชาตินิยม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการรบ ความแตกต่างที่สะท้อนถึงการปฏิบัติ ในขณะที่กองทัพไทยให้ความสำคัญกับการดูแลทหารที่ได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างดี รวมถึงการลำเลียงทางอากาศ เพื่อให้ได้รับการรักษาที่เร็วและทั่วถึง จนถึงขั้นส่งอุปกรณ์และผ้าพันคอของผู้บาดเจ็บ กลับคืนให้ภรรยาเพื่อเป็นที่ระลึก สภาพความเป็นอยู่ของทหารกัมพูชา แนวหน้ากลับอยู่ในสภาพที่น่าเป็นห่วง ทั้งจากภาพที่พวกเขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในพื้นที่ และการขาดการดูแลรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างของการปฏิบัติของผู้นำต่อกำลังพลของตนเอง ทหารไทยบาดเจ็บซ้ำซาก การโจมตีที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ จากข้อมูลที่เผยแพร่โดยกองทัพไทยพบว่า มีทหารไทยถึง 5 นาย ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดภายในระยะเวลาไม่ถึง 1 เดือน รวมถึงกรณีล่าสุดของสิบเอกธีรพลเพียขันที ที่เหยียบทุ่นระเบิดจนขาซ้ายขาด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการลอบกัด และลอบทำร้ายอย่างต่อเนื่องของกัมพูชา การกระทำดังกล่าวถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง และเป็นเหตุผลให้กองทัพไทยประกาศสิทธิ์ในการป้องกันตนเองตามกฎบัตรสหประชาชาติมาตรา 51 ที่ให้อำนาจรัฐในการตอบโต้ภัยคุกคามที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของทหารไทยและประชาชน รวมถึงรักษาอธิปไตยของชาติ ท่าทีที่เปลี่ยนไปของไทยจากการประท้วงสู่การตอบโต้ การที่กองทัพไทยออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่า การวางกับระเบิดเท่ากับการใช้ปืนยิง และมีสิทธิ์ตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง นั้นถือเป็นการส่งสัญญาณที่หนักแน่นว่า ไทยพร้อมจะปกป้องตัวเอง ไม่ได้มีเจตนาที่จะรุกราน แต่หากกัมพูชายังคงมีพฤติกรรมยั่วยุและเป็นภัยคุกคาม กองทัพไทยก็พร้อมจะตอบโต้ตามความจำเป็น และสัดส่วนที่เหมาะสม โดยจะรายงานเหตุการณ์และเหตุผลต่อคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติ เพื่อความโปร่งใส บทสรุปของเรื่องนี้คือ กัมพูชาต้องหยุดการกระทำที่เสี่ยงและยั่วยุ เพราะการโจมตีอย่างลับๆ และการละเมิดข้อตกลงต่างๆ จะมีแต่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง และนำไปสู่การสูญเสียที่ไม่จำเป็นทั้งสองฝ่าย บทความนี้เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ